วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เปิดฮีเตอร์ในบ้าน หกสิบสาม องศา ก็คือ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสบ้านเรานะคิดว่า ทุกครั้งที่เปิด heat นะ มันก็จะมีกลิ่นเหม็นอะไรเหมือนกับสายไฟไหม้หรืออะไรแบบนี้นะ ตอนนี้ก็รอแต่งหน้าก่อนค่ะ นี่ก็แต่งเสร็จแล้วค่ะ คิดว่าทำดีที่สุดแล้ว ตื่นเช้ามาต้องโชว์ดอกไม้สวยๆก่อน ดอกไม้ที่ลุงซื้อให้วันเกิด ดูสิเช้านี้ลุงทำอะไร นี่
ราดหน้ากระทะเหล็ก
ทำราดหน้าให้กิน มื้อเช้านี้ลุงทำราดหน้าค่ะ รับรองอร่อยแน่ อันนี้คือหมูหมักเตรียมราดหน้า แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ผักคะน้านะ ผักอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ของเม็กซิกัน อร่อยมากใช้แทนกันได้ค่ะ เริ่มผัดแล้ว เร็ว เร็ว ใส่นู่นผสมนี่
โยนไปเรื่อย
มั่วมั่วโยนโยน ออกมาอร่อยพิลึกกึกกือ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ น่ากินไหม เราไม่ชอบแบบน้ำข้นๆนะคะ เรากินกันแบบนี้ แล้วก็ หันมาดูทางนี้ โอ้โห ทำความสะอาดเรียบร้อย <laughs> แจ๋วมากสามี
ฝัน
ฟัน ไม่เหนื่อยก็ทำได้อะเนาะ ถ้าเหนื่อยแล้วเราก็ไม่ไหวเหมือนกันแหละ <laughs> โอเคกินกันค่ะ เออลุงเขาลูกข้าวนะ ไม่ว่าจะกินอะไรเขาก็ต้องกินข้าว ไม่งั้นเขาบอกเขาไม่อิ่ม เริ่มทานได้ค่ะ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว นี่กี่โมง จะสิบโมงแล้วค่ะ
เริ่มแล้วจ้า
มื้อเช้ากับมื้อเที่ยงนะ เอามารวมกัน
อืม โอเค
ต้องคลุกนานหน่อย อุ้ย เฮเว่น
อร่อยไหม
อร่อย เฮเว่น อร่อยมากๆ
อืม
หมูหมักนุ่มมาก
อืม
หมูหมักทั้งนุ่มทั้งอร่อยอ่ะ ไปเปิดร้านได้แล้ว
อืม
ใส่อะไรฟ้าไทย
อืมอืม
ไม่เหรอปรุงเลยลงโอเคค่ะ จบอาหารแล้วพามาดูตรงนี้ นี่ เขากำลังลาดยางมะตอยกันอยู่ค่ะ ทำอะไรกัน เมื่อกี้เขาลาดยางมะตอยมาตอนนี้สงสัยน้ำยางหมดอะนะ แล้วรถเขาก็ขับออกไปเลย ทิ้งไอ้ตัวที่เกลี่ยยางอยู่ที่พื้นอะ เดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหมไอ้ตัวที่อยู่ที่พื้นตรงเนี้ยเออเขาทิ้งอันนี้ไว้เลย ส่วนเจ้ารถเนี่ยขับไป ไปเอายางมะตอยมาใหม่นะ เดี๋ยวคงจะถอยเออโอเคถอยไปละ ให้ดูใกล้ๆค่ะ เห็นนะ ใกล้เกินไปก็ดูตลกนะ อ่ะเอาอย่างนี้ละกัน ป้าก็ไม่ไม่เคยเห็นนะ เพิ่งจะเห็นครั้งนี้ครั้งแรกใกล้ๆเลย ดูแล้วง่ายจังเลยอ่ะ มีอันนึงอะไรเนี่ย ปล่อยน้ำฉีดเหรอ เอ๊ะเขาทำอะไร <laughs> ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ใครที่ไม่เคยดูก็ดูซะ ไปละ ได้ยินเสียงรถละต้องตั้งท่าก่อนด้วยนะอ๋อ come on สอนกันเหรอ คนใหม่หรือเปล่า อืม เขารู้หรือเปล่านะว่าเราถ่ายวิดีโอ ไปจอดอยู่กับที่เลย <laughs> ไปเร็ว ทำอะไรกันอยู่ ถือเมื่อยมือนะเนี่ย อ่ะปิดก่อนเดี๋ยวมาใหม่นะ โอเค มาใหม่ <laughs> เขาเริ่มวิ่งแล้ว เขาเริ่มวิ่งแล้ว แล้วก็มูฟตามนะ คนหนึ่งก็คอยกวาด มีการฉีดน้ำไปข้างๆด้วยอ่ะ เหมือนกับลอยไป วิตาดีจัง อืม เห่าเขาทำไมลูก โอ้โห ดูน้ำยาง ไปแล้วมองไม่เห็นแล้ว ตามมาดูตรงนี้ตามมาดูตรงนี้ต่อ เห็นไหมเอ่ย ดูที่เขาปล่อยน้ำไหลมา โอ้ยน้ำยาง น้ำยางมันไหลมาแบบนี้เหรอ น้ำยางมะตอย เอ๊ะ ทำไมดูแล้วง่ายจังเนอะ โอเค เขาจะมาอีกรอบนึงแล้วป่าไม่รู้ วิ่งสามรอบนะ เขาวิ่งข้างข้างซ้ายก่อน วิ่งข้างขวาแล้วก็มาวิ่งตรงกลาง นี่เลยพาออกมาดูข้างนอก อือหือกลิ่น กลิ่นยางมะตอยค่ะ <laughs> เขาทำทุกซอยเลยนะ เข้าทุกซอยของหมู่บ้านนี้ค่ะ แล้วมันจะแห้งเมื่อไหร่เนี่ย ดูสวยเลยเนาะ จะแห้งเมื่อไหร่ไม่รู้ เสร็จแล้วเราก็เดินไปข้างหลังบ้านดูหลังบ้านเราหน่อย เฮ้ย เสียงใครอ่ะ เสียงใครคุยกันเสียงดังเลย จากไหนเอ่ย ไม่มี โอเค ป้าเตรียมตัวที่จะแต่ง สำหรับวันคริสต์มาสนะ แค่เตรียมตัวแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มแต่งดี อ้าว ไอ้เจ้าลมนี่ก็พังอีกแล้ว ลมพัด ลมแรง โอเค เรามาจบแค่นี้เนอะ โอเคค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย